ประโยชน์ของแต่ละหน่วยงานไป
ครับ
นะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ให้ความรู้
อืม
นะฮะก็อันนี้เป็นส่วนสำคัญ
ครับผม
วันที่20พฤศจิกาก็ มีการให้ความรู้อบรม
อืม
เรื่องพระชุดเบญจภาคี
ครับ
เงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เขาจะถูกโอนเข้าโรงพยาบาลเชียงราย
อืม
นะฮะเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับเด็กแรกเกิด ผมทำมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับผม
นะฮะก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะ สุประชัยสายัน
ครับ
นะฮะท่านเป็นผู้นำ
ครับ
นะที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็คิดว่าเราคืนประโยชน์ให้สังคม
อืม อืม
เงินรายได้คุณโอนไปเลยเขาทางโรงพยาบาลเขาเปิดบัญชีให้เนี่ย โอนไปเลยแล้วคุณก็มานั่งมีพระให้ดู
ครับ
ใครมีความอยากจะศึกษาพระประเภทนี้
อืม
เข้ามาร่วมได้
ครับ
นะฮะอันนี้เราก็ถือว่าเราก็ได้ทำประโยชน์ให้กับวงการพระ
โอเคและใน EP ต่อไป
ครับ
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประโยชน์กับคนในวงการพระเหมือนกัน
อืมอืม อืม